tomahawk สเต็กมีน้ำจิ้มแจ่วด้วย เฮ้ยเนื้อชมพูสวยมาก
เตา600เราก็สู้เร่งไฟให้สุด
ปิ้งจนสีอะไรอะ ไม่ระเบิด สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่กับ
สวัสดีครับ น้องโต้ง
วันนี้เราจะกิน tomahawk สเต็กเดี๋ยววันนี้คุณโต้งเขาจะเป็นเชฟนะคะ
ครับผม
อ๋อใช่จริงๆแล้วคือมีน้ำจิ้มแจ่วด้วย เดี๋ยวมาลองดูกันมันจะแซ่บขนาดไหน <laughs> ถึงแล้ว
จะครับผม
ผมสวยจังวันนี้
ใช่เราต้องซื้ออะไรบ้าง
โรสแมรี่ผักไปย่างด้วยพวกแบบแครอทแล้วก็หอมอะไรเงี้ย
อันนี้ไงแครอทเล็กนี่ไง
อะไรนะ
<laughs> มันก็คล้ายๆแครอทอยู่บอกไกล
โรสแมรี่อยู่ไหนอะ นี่ปะอันนี้ไงห่อ40 บาทแค่นี้ก็เยอะแล้ว
ๆครับผม
เอาหอมไปอันหนึ่ง
ขนาดไหน
นี่ก็ได้ หอมใหญ่นี่มันอร่อยจริงๆนะ นั่นไง baby carrot
51 บาท
อ่ะเอามาก็ได้เล็กแล้วมั้ง
มันฝรั่งเอาไหม
เอาลูกเล็กแล้วกันเนาะป่ะ มันจะได้สุกเร็วๆเฮ้ยเอาไส้กรอกไปด้วยไหม หรือจะอย่างนี้ดีเก๋ๆเหมือนฝรั่งเลยนะเนี่ยไหน tomahawk อุ้ยโอ้โห ยังก็ เราจะเอาเนื้อดีๆไปทำเสียนั่นวะ <laughs> เสียเนื้อวะ <laughs> โอเคเอาชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นเล็กอันนี้คือเท่าไหร่ล่ะคะอันกระจิตลิดน่ารักน่ารักอันนี้
เนี่ยครับ
นี่ไปลอง
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนทำอาหารเลย
โอเคค่ะ
ไป กลับมาแล้ว
เชฟโต้ง
หมวกเชฟอันนี้เป็นของดีสามารถซับน้ำได้ดีเยี่ยมแล้วก็เช็ดปากได้ด้วยมา
เปิดประตูแมวเลยเอ้ยแล้ว
ไป เปิดประตูแมว
นี่นะคะทุกคน เราไม่สามารถกลับมาได้อีกแล้ว
สนิมขึ้น
ก็เลยต้องใช้
ฟอยล์ห่อไว้
คือว่าเตาเราอะ พอปะ
พออยู่ ได้อยู่ไหมได้อยู่
เนี่ยเรามัวแต่ดูดอทแต่ไม่เตรียมของอุตส่าห์บอกแล้วให้ดูวิธีใช่ไหม อ๋อ น้องจะสุกให้เราไหมนะ อุ้ยหอมมาก คนกลิ่นดูดี
โอ้ย โอ้ยดูดีแล้ว
บ่อยจัง คือดูดอันไหนคือไอ้นั่นอะ ขนมก้าน
หนึ่งสองฟ้า
อุ้ย สวยงาม มือสั่นด้วยเฮ้เอาอันเล็ก ไส้กรอกไส้กรอก เราจะมาน้ำจิ้มกันแบบเร็วๆพริกขั่ว
อืม ใส่เลย
นี่หนูหั่นมา3ลูก
อืม
ช่วยบีบหน่อย
ขอโทษครับ
เป็นความสุขอ่ะ
<laughs> หอมแดง
หอม
และผักชี
ต้นหอมที่รัก
ต้นหอม ข้าวคั่ว
เดี๋ยว ข้าวคั่วใส่ไม่ต้องเยอะเพราะเดี๋ยวมันจะอืด หุยหน้าตาดูดีอยู่นะคุณ
อืมแจ๋วเลย
เทไม่รอแล้ว โอ้ย
โอ้
มื้อแรกของวันตอนทุ่มครึ่งเอาอันไหนก่อน
tomahawk ก่อนเลย
หั่นแล้วนะเอาตรงกลางเลยนะ
อืม
มันๆไปเลยนะ
มาลุ้นดีกว่าว่าจะต้องไปเวฟหรือว่าอะไรอีกรอบไหม
ไม่แล้วเรามือชีพเฮ้ยหนูว่าสัมผัสอะหนูเดาได้เลยว่ามันโอเคแบบเฮ้ยหนึ่งสองสาม เฮ้ยเนื้อชมพูสวยมาก
ไหนดูอันเล็กหน่อย
โอ้ยอันนี้ก็แบบว่า
เป็นไง อ่า
ตื่นเต้นอะ อย่างนี้เลยไหม
อืม
เฮ้ยกินแบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยอะหุยดูนี่สวยมาก
นี่เลย
ชุยซี่แบบ เอ้ยกินเลยจิ้มอะไรก่อน
<laughs> จะชิมเปล่าๆก่อนไหม
โอเคโอเคนี่เชฟโต้งเขารังสรรค์รสชาติขึ้นมานะคะหนึ่งสองสาม ปรุงฟันนิดหน่อย
อืม
แต่รสชาติโอเคนะหอมรสเมลี่หอมนัวเลย
อืม ใช่
มันต้องเค็มเพิ่มอีกนะ มีความกินนี้กันได้ไหม เฮ้ยดูดิ เดี๋ยวมันไม่ยืด
อืม
คือเกลืออันนี้มันไม่ค่อยเค็มอยู่แล้วแหละ แต่เนื้อเขาอุ้ย อันนี้แบบว่าเติมเกลือพริกไทยหนึ่งสองสาม อืม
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 อร่อยมาก
คุ้มค่า
อืม
ยอมรับตรงๆว่าเหนื่อยมากมันไม่มีอุปกรณ์อะแล้วทุลักทุเลสุดๆแบบควัน เราก็กลัวออกไปข้างนอกเราต้องกำจัดควันไปด้วย
สู้เท่าที่ไหว
น่าคุ้มค่ามาก
อืม
อยากจิ้มอะแจ่วจ๋าพี่นัทมาแล้วหนึ่งสองสาม
โอ้โห อร่อยเลยนะ ใจได้เลย ลองก้อนน้อยไหม
อันนี้เป็น tenderloin มันคือช่วงส่วนไหนเหรอ
อืม ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> อันนี้เนื้อน้องเขาจะขาดขาดหน่อย
เนื้อไก่
หนึ่งสองสาม เหนียวเหนียว นุ่มเหนียวนุ่มอ่ะ กัดขาด
อืม
ไม่ติดฟัน อันนี้ซอสบาร์บีคิวที่ป๊าแบบว่า
ซอสพริกไทย
แอบไปซื้อมาคนเดียวอยู่ดีคือหันไปทิ้งอยู่ในรถแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คว้ามาแล้ว
หนึ่งสองสาม
โอเคนะ
หนูชอบแจ่วมากกว่า
อืม
อันนี้หนูรู้สึกเหมือนมันเปรี้ยวนำแล้วมันไม่ค่อยเข้มข้น
อืม
รู้สึกงั้น
อืมปลาดีมาก หวานเจี๊ยบ อืม
หอมก็หวาน
อืม
ยังไม่ได้กินนี่หอมหวานเจี๊ยบเลย
เราเหลืออย่างนึง
ไส้กรอก แค่รสหวานเจี๊ยบเลยอะ
หนึ่งสอง อืม
เครื่องเทศชัดมาก
อืมมันนุ่มมากเลยอ่ะ
เครื่องเทศแบบ
อืมเพียบ
แน่นๆเลยอ่ะ แจ่วเยี่ยมเลย
อืม แจ่วดีมากเลย
นี่ค่ะไม่ได้ปรุงอะไรเนี่ย
มันอย่างเดียวเลยใช่ไหม
มันแล้วก็ชีสแค่นั้นเลย
จบเลย อืมอันนี้สุกหน่อย
งั้นหนูอยากกินขอบๆปะปีเอาไปแล้ว
อืม
ไม่ใช่ขอบอลิมมันนั้นนะ
ขอโทษค่ะ
มันไม่ได้ขอโทษทำไมไม่ต้องขอโทษ no break no รอกันแล้วคือ run เลย run
อ่ะ โหหิวไม่ไหวแล้ว นิ่มมากเลยนะ
นิ่มมาก เป็นไง
อืม มันจะมีความเหนียว แต่ว่าไม่ได้เหนียวแบบยางลบให้เคี้ยวได้
ไหนลองดูสิฟักทอง อือหือ
เดียว
เนื้อกำลังดีเลย
อืมโอ้ยหวานด้วย หอมแบบย่างๆอ่ะ
เบิร์นเบิร์น ลูกผสมระหว่างสองชาติ
อืม
หนึ่งสองสาม
อืม เนาะ
เขามาเติมส่วนขาดของกันแล้วกัน
อืม อืม ดีเลยนะ
เป็นแจ่วบาร์บีคิวไปแล้ว
อืม
พริกเหมือนจะไม่เผ็ดนะ
เผ็ดอ่ะ
มานิดๆ
<laughs>
อร่อยมาก เยี่ยมเลย ผมไม่เคยกินเลยแม่ครั้งแรก
ง่ายเหรอ
tomahawk
อืม
เคยกินไหม
เหมือนจะเคยกินแต่มันเป็น tomahawk แบบอะไรเล็กๆไง
ก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่หรอก เพราะกังวลว่าเตาจะย่างพอไหม
อันนี้เอามาเล็กที่สุดละ
ใช่นี่ขนาดเล็กที่สุดนะต้องเอาเนยเผามาราดตรงเนี้ยมันถึงจะสุกอ่ะ เนื้อน้องนางนั่นแดงกว่าใคร
อืม
อือหือ
จริงๆปีพี่จะกินแดงกว่านี้หน่อยนึงเนาะ
ใช่จริงๆหนูโอเคประมาณช่วงกลางๆเนาะแต่บีกลัวไม่สุก
อืม
หนูกลัวหนูกินไม่ได้
กลัวหนูกินไม่ได้
กินได้แต่ที่หนูกังวลคือถ้ามาแรขนาดนั้นน่ะเนื้อบางส่วนมันเคี้ยวไม่ขาด
อืม
หนูเลยคิดว่าให้มันสุกไปนิดนึงดีกว่าคือแรมันนิ่มแต่มันเคี้ยวไม่ขาดอ่ะ
มันจะมีบางส่วนที่เป็นแบบเหนียวหนังยางอ่ะ อืม
ครั้งนี้บอกตรงเงียบมากเราสองคนโคตรเงียบเลยเพราะหิวมากเหมือนแบบตะลุยป่าเลยอะไอ้นู่นกระเด็นไอ้นี่หกไอ้นั่นล้มอะไรไม่รู้
ยากมากเพราะเตามันแค่นี้
เป็นสิ่งที่หนูกลัวมากที่สุดก็คือกลัวโดนแจ้ง
<laughs>
ว่าแบบห้องนี้ไฟไหม้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วคือแบบอยู่ดีมาเคาะประตู ปิ้งเนื้อกินค่ะควันแบบ
ผงขาวเหมือนแบบ
แล้วหนูกลัวไอ้นั่นสัญญาณเตือนภัยอะมันดังหนูแบบเฮ้ยเร็วทำไงก็ได้ แล้วมันจำปากเอ็มคำเลยเนาะ
เตา600เราก็สู้เอาสิวะ บอสเราต้องการเนี่ยเร่งไปให้สุด
ปิ้งจนสีอะไรอะสีเตาอะไรอะร้อนจัดแล้วไม่ไหวอะ
ปีเครื่องอ่ะ
<laughs> นี่ไม่ระเบิด สเต็กtomahawkทำเองฉบับคนอยู่หอไม่มีเตาอบทุลักทุเลแต่อร่อยนะ มันจุยซี่อ่ะ จะแทะเหรอโต้ง โหอันนี้แบบสาแก่ใจแบบป๊าปะแทะเลยแทะเลย
จาก tomahawk เหลือ spear
ลืม เงียบ เนี่ยมันอะไรเห็นป่ะมันขาดยาก
ไม่ขาดเลยนะ
นี่ยังพอได้อยู่นะ ป่ะ
อันเนี้ยเสิร์ฟให้ลูกค้าอีกโต๊ะหนึ่งอ่ะแล้วบอกอันนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆอ่ะแล้วหั่นแบบเนี้ย เขาก็นึกว่าของใหม่
มันหนาเหรอ
โอ้โหหนาตักเลย
ก็ชอบอ่ะ นี่ไวกิ้งเลย ขัดง่าย เออโอ้โหนึกเรื่องได้เลยเรื่องนี้พลาดไม่ได้ต้องเล่า
อะไร
คือไม่ชอบยอมรับว่าเขาดูผู้หญิงใน TikTok เขาไม่ชอบยอมรับเว้ย
อืม
เราอะอยากให้เขายอมรับคือดูก็ดูไม่เป็นไร
อืม
แต่แค่อยากให้บอกแต่เขาชอบแบบว่าเปล่าไม่ดูเปล่าไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยจริงๆโกหกนะหลักฐานมันขึ้นชัดเลยคือเขาไปกดไลค์เว้ย
เออ
โอ้โหคุณพระคุณเจ้า
เต็มเลย
บิกินี่ โอ้ยเซ็กซี่แล้วก็ในบอกไม่ดูไงหลักฐานชัดขนาดนี้แล้วหลังจากนั้นเราไม่เคยเห็นเขากดไลค์เลย
ไม่กดไลค์เลยนี่
ไม่กดไลค์อีกเลยจนเมื่อไม่นานมานี้
นั่นคือ
เราไปค้นพบอยู่ดีมือเราจิ้มไปโดนคือ follow แต่แบบว่าโอ้
มาโฟไว้นานแล้ว
นี่อ่ะคุณต้อง อย่าโกหกเนี่ยคุณจำนนด้วยหลักฐานยังจะกล้าพูดว่านานแล้วอีกนะ
พอมันไลค์ไว้ใช่ไหมมันก็ขึ้นว่าไลค์ใครบ้างเราก็เลยเปลี่ยนแผนว่าเอ้ยไลค์ไม่ work แล้ว follow ดีกว่า
เห็นไหมเนี่ยไอ้นี่ก็ต้องยอมรับไลน์นะทำไมไม่ยอมรับ
ผมไม่ได้ทำ ผมไม่มีความผิดนะ